เดี๋ยวผมสี่พลัง ส.สละชีพครับ
ไฟต์เนี่ยซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกเจ้าพ่อกรมกันครับ
ที่เดิมเลยสระบุรีเราเนาะ
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมอยู่นั่นตอนนี้
มีพวกเบอร์หนึ่งพวกเพชรปาศักดิ์ครับพวกเพื่อนๆช่วยกัน
ครับ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
18ครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณ167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
58แล้ว
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเสือฝั่งซ้ายเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
แล้วศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
เตะขาต่อยหมัดครับมวยบู
วันนี้มาเจอเสือฝั่งซ้ายนะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินเบียดไปเลย
ก็ตามสไตล์เรามีอะไรจะแก้ไขวุ้นก็เบอร์ทีนะ
ครับ ครับผม
ล่าสุดเราต่อยใครไป
ต่อยครับเบิร์ดเดย์ครับ
ที่
ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
112ครับ
วันนี้ต่อย100
12 ต่อปอนด์หนึ่งครับ
โอ้โหไหวไหม
ไหว
แล้วเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มถังครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้เดี๋ยวพร้อมเอาชนะใครมาเดิมคุมมากี่กิโล
ประมาณ7-8 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
30 กว่าครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ฝากเชิญชวนแฟนครับ
ก็ FC นะครับที่เชียร์ในเกมนี้เต็มที่แน่นอน
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณครับ